จัดซื้อเราจะมีอยู่ สาม ระบบที่ใช้กันอยู่ทั่วไปตอนนี้ คือ หนึ่ง ระบบแบบรวมศูนย์ สอง ระบบแบบกระจาย สาม ระบบแบบ mix พี โอ รวมศูนย์หมายถึง ซื้อแค่จุดจุดเดียว รวมซื้อไม่ว่าจะมีไซต์งานอยู่ที่ไหน หรือว่าออฟฟิศอยู่ที่ไหนก็ตาม จะมีให้ซื้อแค่จุดเดียว อันนี้ข้อดีก็คือมี volume คุยได้ราคาถูก แล้วของก็เป็นสเปคได้ได้เหมือนกัน แต่ข้อเสียคือใช้เวลารวบรวมค่อนข้างนานอยู่เหมือนกันกว่าจะคุยจบ ว่าอันนู้นสั่งเท่านี้ อันนี้สั่งเท่านี้ ส่วนอันสองแบบกระจายอำนาจ แบบซื้อแบบซื้อแบบกระจายอำนาจ ก็คือมีไซต์อยู่อยู่หลายที่ ออฟฟิศอยู่หลายที่ ก็กระจายกันซื้อเลย ใครอยากได้อะไรก็ซื้ออันนั้น คืออันเนี้ยอำนาจการต่อรองมันก็ต่ำ แล้วเวลาได้ของของก็ไม่อยู่ในสเปคเดียวกัน แต่ข้อดีคือรวดเร็ว แล้วอันสุดท้ายก็คือแบบแบบจัดซื้อรวม จัดซื้อ mix อะค่ะ นโยบายของบริษัทเขาให้ซื้อแบบเป็นกลางเสียส่วนใหญ่ แต่ว่าถ้ามีอะไรที่มันเร่งด่วน หรือว่ารอไม่ได้ก็ให้ให้ที่หน้างานหรือให้ที่ออฟฟิศตรงนั้นซื้อได้บางส่วน อันเนี้ยพี่ถ้าถ้าในสำหรับพี่นะ พี่มองว่าอันเนี้ยยืดหยุ่นอันที่ mix แต่บริษัทส่วนใหญ่ที่พี่ทำมาเขาจะใช้แบบจัดซื้อรวมศูนย์ ก็คือซื้อแบบที่เดียว มันกันความเสี่ยงในการทุจริตได้ในระดับหนึ่งด้วย ถ้าซื้อแบบนี้ โอเคเนี่ยแหละพี่จะบอกไว้ว่าจัดซื้อมันมี สาม ระบบที่บริษัทส่วนใหญ่ทำทำกัน โอเค สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนเรียนรู้นะคะ อย่าหยุดการเรียนรู้ บ๊ายบาย